สวัสดีครับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับความชัดเจนของแนวทางการปกครองนี้ชัดเจนขึ้นระหว่างสังคมนิยมกับเสรีประชาธิปไตยและเราเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยนะครับทั้งสองแบบเนี่ยต่างก็มีข้อดีและก็ข้อเสียและบุคลากรผู้มีอำนาจที่อยู่ในทั้งสองระบบนี้ก็จะมีทั้งคนดีและก็คนไม่ดีนั่นแหละครับคนที่อยู่ในสังคมปิดก็จะมีทัศนคติแบบหนึ่งคนที่อยู่ในสังคมเสรีก็จะมีทัศนคติแบบหนึ่งแล้วแต่การรับรู้ตั้งแต่ที่สหรัฐอเมริกาเข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จุดประสงค์หลักก็คือต้านลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับวิธีการของสหรัฐอเมริกาก็จะมีหลายอย่างที่จะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ค่อยจะดีมากนักส่วนคอมมิวนิสต์ก็ทำทุกอย่างเพื่ออำนาจการปกครองโดยไม่สนใจอะไรเช่นกันนะครับมันแล้วแต่ว่าเราผู้เป็นประชาชนผู้ถูกปกครองจะพิจารณาว่าสิ่งไหนมันดีกับเรามากกว่ากันก่อนที่เราเนี่ยจะตัดสินใจเลือกแล้วก็สร้างทัศนคติของเรานี้ขึ้นมาเราต้องพิจารณาด้วยเหตุและผลนะครับ ฟินแลนด์อันนี้เป็นประเทศที่ผ่านเรื่องราวนี้มามากมายนะครับถูกปกครองผ่านการต่อสู้ปลดแอกตัวเองออกจากสวีเดนต่อสู้กับมหาอำนาจอย่างโซเวียตอย่างกล้าหาญแล้วครับจนทุกวันนี้เจริญขึ้นมาแบบไม่น่าเชื่ออิสรภาพก็คือแรงผลักดันของฟินแลนด์โดยภูมิศาสตร์ฟินแลนด์อยู่ในดงคอมมิวนิสต์อยู่ในซอกหลืบของสังคมนิยมแต่ว่าฟินแลนด์เนี่ยไม่นิยมไปสังคมกับพวกนี้เท่าไหร่นะครับลัตเวียลิทัวเนียเบลารุสแม้กระทั่งรัสเซียเองฟินแลนด์นี่เข้าหาประชาธิปไตยแล้วก็หลุดพ้นสภาพก่อนใครเพื่อนอันดับความร่ำรวยของฟินแลนด์อยู่ที่อันดับที่สิบเก้าของโลกนะครับส่วนรัสเซียเนี่ยอยู่ที่อันดับที่สี่สิบสามของโลกกำลังทางทหารของฟินแลนด์ก็ให้ความสนใจเช่นกันนะครับฟินแลนด์นี่ใช้ เอฟ เอ สิบแปด Hornet นี่มาก่อนโดยสภาพภูมิประเทศเครื่องบินเล็กๆโจมตีผิวน้ำเป็นสิ่งที่ฟินแลนด์นี่ต้องการและตอนนี้มันถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วล่ะครับ ฟินแลนด์ก็จัดโครงการค้นหาเครื่องบินรุ่นใหม่นะครับก็มีคนส่งเครื่องบินมาเข้าร่วมโครงการ Super Hornet Rafale ไต้ฝุ่น Gripen แล้วก็ F สามสิบห้า แล้วครับเอาจริง Gripen เนี่ยโดนตัดตั้งแต่ยังไม่ได้ส่งใบสมัครแล้วนอกจากประสิทธิภาพของเครื่องบินแล้วนะครับประวัติศาสตร์ทำให้ไม่มีทางที่ฟินแลนด์เนี่ยจะซื้อ Gripen แต่ถ้า Gripen จะยื่นข้อเสนอก็แล้วแต่ฟินแลนด์ก็รับไว้แต่ไม่พิจารณานะครับทีแรกหลายฝ่ายคิดว่ามีโอกาสที่ฟินแลนด์เนี่ยจะสนใจ Super Hornet เพราะว่าเคยใช้ Hornet มาก่อนนะครับล่าสุดนี้ได้ข้อสรุปแล้วละครับฟินแลนด์ตกลงซื้อ F สามสิบห้า หกสิบสี่ ลำเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับก็เหลือประมาณ สามแสน แปดหมื่นสี่พันสองร้อย ล้านบาท ซึ่งเป็นงบประมาณที่มากที่สุดในการซื้ออาวุธของฟินแลนด์ ราคาที่ฟินแลนด์ซื้อนะครับ รวมอาวุธการฝึกอบรมและก็การดูแลรักษาด้วย ฟินแลนด์นี่ไม่ได้เป็นสมาชิกนาโต้แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วใกล้ชิดกับนาโต้การที่ไม่เข้าเป็นสมาชิกนาโต้เพราะว่าไม่อยากเป็นเป้าหมายของรัสเซียเหมือนกับสวีเดนนั่นแหละครับแต่ว่าแน่นอนว่ารัสเซียก็คือศัตรูหนึ่งเดียวของฟินแลนด์และรัสเซียมองข้ามเรื่องนี้ไม่ได้นะครับ ด้วยระยะทางห่างจากมอสโกนี้ไม่มากนักนะครับและถ้าสมมุติว่าเกิดสงครามสิ้นโลกเนี่ยฟินแลนด์นี่แหละครับจะเป็นคนแรกๆที่ใส่กับรัสเซียการเลือก F สามสิบห้า ก็น่าสนใจนะครับกรุงมอสโกเนี่ยระบบป้องกันทางอากาศที่หนาแน่นด้วยความเป็น stealth ของ F สามสิบห้า มันคงมีอะไรที่ได้เปรียบ เอส สี่ร้อย แล้วก็ เอส ห้าร้อย อยู่นะครับและที่สำคัญเนี่ย F สามสิบห้า สามารถบรรทุกระเบิดร้ายแรงได้รัสเซียถึงแม้ว่าจะมีอาวุธร้ายแรงเหมือนกันนะครับแต่ว่าในทางยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยไม่ได้เปรียบนาโต้ถ้ามองจากความเป็นจริงนะครับ อาวุธของสหรัฐอเมริการบที่ไหนก็แพ้นี่คือคำพูดของผู้นำบางประเทศนะครับจอมพลอัครมหาเสนาบดีอันนี้เราต้องพิจารณาด้วยนะครับถ้ามองในมุมของเสรีนิยมถ้าไม่มีสหรัฐอเมริกาภูมิภาคนี้จะเป็นอย่างไรล่ะครับแน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้ดีทุกอย่างแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นผลดีกับประชาชนส่วนมากเสรีภาพต่างๆเล็กๆน้อยๆประชาชนไม่มีทางได้แน่ผู้มีอำนาจนี่ครอบคลุมทุกอย่างนะครับการเรียกร้องสิทธิของประชาชนถ้าไม่มีสหรัฐอเมริกามาทัดทานไว้ประชาชนนี่โดนปราบเหมือนสุนัขแน่นอนแล้วครับถ้าเป็นผู้มีอำนาจอยากผูกขาดอำนาจแล้วก็ต่อต้านประชาธิปไตยอันนี้พอเข้าใจได้เพราะว่าเป็นผลประโยชน์ของเขากับพวกพ้องแล้วก็สืบทอดอำนาจต่อๆกันไปนะครับแต่ถ้าเป็นประชาชนผู้ถูกปกครองผู้ได้รับผลกระทบจากผู้มีอำนาจกลับต่อต้านประชาธิปไตยอันนี้มันก็แปลกนะครับ การยืนหยัดของฟินแลนด์อันนี้เป็นตัวอย่างได้ดีนะครับที่รอบบ้านเนี่ยเต็มไปด้วยสังคมนิยมและฟินแลนด์ไม่ได้นิยมรัสเซียนะครับไม่อย่างนั้นก็จะอยู่ในสภาพไม่ต่างจากเพื่อนบ้านมากนักสำหรับผู้นิยมรัสเซียนะครับแนวทางของรัสเซียจะเป็นอำนาจนิยมหนุนหลังผู้มีอำนาจเท่านั้นไม่ได้สนใจประชาชนนี่มากนักอันนี้แอดมินก็เข้าใจผู้ที่นิยมอำนาจเผด็จการนะครับเพราะว่ายังไม่รู้ซึ้งถึงผลที่จะตามมายังไม่ได้รับผลกระทบแบบชัดเจนยังเข้าใจว่าเป็นระบบที่ดีอยู่นะครับแต่ว่าเผด็จการก็จะมีวิธีการโฆษณาให้คนให้เชื่อแต่ก็น่าสนใจนะครับว่าทำไมฟินแลนด์เนี่ยไม่เชื่อ